กลับเข้าสู่คอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งในคอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครั้งนี้เนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องของ Milestone ที่ หนึ่ง เรื่อง Self Discovery นะครับ ที่จะพาคุณไปค้นหาทักษะและความสนใจที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ แต่แต่ก่อนที่คุณจะเข้าสู่คอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใน Milestone ที่ หนึ่ง นั้น เราอยากให้คุณลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักเดินทาง หรือเป็นนักท่องเที่ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมต่อจากนี้ไป เพื่อให้คุณอินและเข้าใจกับกระบวนการของเรามากขึ้นครับ ในคอร์สนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกระบวนการที่เรียกว่า Five Shades of Life ครับ ซึ่ง Five Shades of Life เนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอาชีพนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ห้า aspect หลักๆ ได้แก่ aspect แรกครับ เรื่องของ skill interest หรือทักษะและความสนใจที่ติดตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ soft skill หรือ hard skill นะครับ ในส่วนของ interest เนี่ย จะพูดถึงเรื่องความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราชื่นชอบ ใน Facebook ที่เราติดตาม ใน Channel YouTube ที่เราดูเป็นประจำครับ ในเรื่องของ personality และ people to work with นะครับ เป็นเรื่องของบุคลิกภาพส่วนตัวของเราและคนที่เราอยากทำงานด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน ในส่วนของ working condition ครับ เราจะพูดถึงเงื่อนไขในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานจากที่บ้าน หรือชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่นครับ ในส่วนของไลฟ์สไตล์จะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายของคุณ สวัสดิการ วิถีชีวิต หรือแม้แต่ประกันครับ และในข้อสุดท้าย values คุณค่าที่คุณยึดถือ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการประกอบอาชีพ หรือการออกแบบอาชีพของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการมีเวลาให้กับครอบครัว การได้เรียนรู้ หรือแม้กระทั่งโอกาสในการเติบโตของคุณครับ ซึ่งในคอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้เราจะโฟกัสกันไปที่ Skill และ Interest เป็นสำคัญนะครับ รวมไปถึง Value อีกข้อหนึ่งนะครับ คุณค่าที่คุณยึดถือ เพื่อที่คุณจะได้ออกแบบอาชีพของคุณได้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ Milestone ที่ หนึ่ง ผมมีคำถามเล็กน้อยที่อยากให้พวกคุณได้ลองคิดไตร่ตรอง วิเคราะห์ตัวคุณเองก่อนนะครับคำถามคือ ลองคิดดูว่าอาชีพที่ใช่จะต้องมีอะไร เช่น ความมั่นคง สวัสดิการ หรือการได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ Assignment ของคุณคือลองอธิบายอาชีพที่ใช่ในแบบฉบับของคุณให้เราฟังนิดนึงครับ คุณไม่จำเป็นต้องรีบเขียน เราอยากให้คุณใช้เวลาไตร่ตรองกับความหมายของคำว่าอาชีพที่ใช่ในแบบฉบับของคุณก่อน แล้วพบกันใน Milestone ที่ หนึ่ง นะครับ